อืม อืมเหมือนลืมอะไรบางอย่างนะแต่ช่างมันเถอะอืม อะไรอ่ะ สวัสดี ทำไมหน้าคุ้นๆ นั่นคือลูกของบอสใช่ไหม ไม่ นายเป็นใครเนี่ย แต่ผมของกินซะด้วย โอเคจะไม่เป็นมิตรนะ ไม่ ฉันว่านายไม่เป็นมิตร นั่นจะถูกว่าแหละ ฮะอะไร ฉันไม่ใช่มิตร เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรน่ะ ตายซะเฮีย อะไรเนี่ย ไฟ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 เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนดิ ถ้าไฟไหม้ แล้วตัวอยู่ไหนเนี่ย แล้วตัวละเมอเดินอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเคเราค่อยๆผ่านไฟแล้ว ดีดีนะไฟข้างหลังมันมันไม่โดนเราอะ เสียวๆหน่อย ฮึดยายเฮือ โอเคโอเค ไปแล้วเด้อ